สวัสดีครับ เอ่อ เรื่องของศาลตีจู้เอี๊ยะเนี่ยคืออยากจะ เล่าให้ท่านฟังนะครับ เพราะว่า มีกรณีหลายบ้านมากที่ประสบปัญหาเรื่องของการตั้งศาล คือให้ทำความเข้าใจหลักการก่อนนะ ผมก็ไม่รู้ว่าแนวคิดเนี่ยมันมาจากยังไง ที่ว่าศาลตีจู้เอี๊ยะนี่คือเจ้าที่ ครับ ก็ ไม่รู้ว่าเขาคิดยังไงนะ แต่ว่าเท่าที่ผมเจอมาเนี่ย คือพอตั้งปุ๊บมันจะมีปัญหาตลอดเลยนะ ครับ มีปัญหา ไอ้ กับคนในบ้านนะ ไอ้ที่ไม่มีปัญหาเลยคือลูกหลานที่เขาเป็นคนจีน นะ ก็คือมีเชื้อ มี มีเชื้อจีนนะ ลูกหลานไทยเชื้อสายจีน คือ พ่อแม่ก็เป็นจีน อากงอาม่า เหล่ากงเหล่าม่าเป็นจีน แต่เขาเนี่ยคือเกิดในแผ่นดินไทย คือคนไทยเชื้อสายจีน แล้วเขาก็ตั้งศาลเอง เป็นสัญลักษณ์ อันนี้ไม่มีปัญหาเลยนะ เกิดถามว่าทำไมไม่มีปัญหา เพราะว่า บรรพบุรุษเขาเนี่ยเป็นคนจีนก็มาอยู่ที่ศาลนั่นแหละ ครับ จะไม่ ไม่ประสบปัญหาใดๆเลย เพราะเขาเข้าใจว่า อ่า ศาลเนี่ยคือสัญลักษณ์ของบรรพบุรุษเขาเอง ครับ คือเขาไม่มีไทยผสมเลย ไม่มีเชื้อชาติมอญ พม่า อ่า ชนเผ่าไหนทั้งนั้น ล้านลงล้านนาไม่มี อ่า เขาก็ได้คนจีนด้วยกันมาโดยตลอด แบบนี้คือเขาก็ไม่มีปัญหา อ่า แต่มันมีคนไทยบางกลุ่มเนี่ย อ่า หรือว่าคน เชื้อชาติไม่ที่ไม่เกี่ยวข้องกับคนจีนเนี่ย แต่ด้วยความที่ว่าเออ เราก็ มีความนับถือแหละ ก็ให้คนนั้นมาตั้งคนนี้มาตั้ง ปรากฏว่าพอตั้งปุ๊บ ธุรกิจการงานมันพังเลยนะ ธุรกิจการงานมันมีปัญหาขึ้นมาทันทีเลย ชีวิตก็ แย่เลยนะ อันนี้ พยายาม พยายามอยากจะ บอกนะกับ คนที่เขาจะตั้งศาลเนี่ย ถ้าท่านมีเชื้อสายที่เป็นคนจีนเนี่ย ท่าน ไม่จำเป็นต้องใช้ใครมาตั้งนะ ท่านทำเองได้ แล้วก็เชื้อเชิญว่า เอ่อ หลังไหว้ตรุษจีนเสร็จเนี่ย ท่านก็เชิญบรรพบุรุษมาอยู่ที่ศาลตรงนั้นแหละ ทำความเข้าใจใหม่ว่าไม่ไม่ใช่เจ้า นะ ซึ่ง คนจีน ที่เขานับถือเจ้าเนี่ย คือที่เขาว่าไหว้เจ้าไหว้เจ้าเนี่ย เจ้าที่คนจีนเขานับถือแต่ดั้งแต่เดิมเนี่ยมีสามกลุ่ม กลุ่มแรกเนี่ยคือเจ้าที่เป็นลักษณะของเทพ เช่นเจ้าแม่กวนอิม เจ้าแม่ลิมโกเหนียวเจ้า พ่อกวนอูอะไรอย่างเงี้ยนะ อันนี้คือเจ้าอันที่หนึ่งที่เขานับถือ เจ้าอันที่สองคือเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน แผ่นดินที่เขาเข้ามาอยู่มาอาศัยนี่แหละ จนสามารถสร้างเนื้อสร้างตัวได้ เนี่ยเจ้า องค์ที่สองที่เขา นับถือ เจ้าองค์ที่สามก็คือ ครูหมอของเขาเนี่ยที่เขามีวิชาคนเก่งคนจีนคนเก่งเยอะนะ ฟังคงฟังเข็ม ตรวจชีพจร อะไรพวกนี้ที่จับมาจากคนจีนเกือบทั้งนั้นเนี่ย ยาตรงยาต้มหลายๆอย่างก็มาจากคนจีน หมอจีนเก่งๆเยอะแยะ นะครับเข้ามาในเมืองไทยก็คือครูบาอาจารย์เขาที่เขาร่ำเรียนมาจากลัทธิเต๋าก็ดีลัทธิ อะไรแล้วแต่แหละที่เขาไปร่ำเรียนมาก็ภาษาบ้านเราก็เรียกครูหมอเนี่ย มีสามเจ้าครับที่เขานับถือกัน อันนี้ ศาลเจ้าที่ หรือว่าตีจูเอียะเนี่ยมันไม่น่าจะเกี่ยวข้องกัน ซึ่ง แผ่นดินเนี้ยมันเป็นแผ่นดินของแผ่นดินไทย เจ้าที่มันก็ไม่น่าจะใช่ คนจีน ถึงเราจะมีบรรพบุรุษจีนก็ไม่ใช่เจ้าที่แต่เป็นบรรพบุรุษเราต่างหาก ที่มาแผ่นดินเนี้ยคนแรก นั่นแหละ คือผู้ที่จะอยู่ศาลนั้น ครับ ก็ที่เล่าให้ฟังแบบนี้เพราะว่า ปัญหามัน มันจะเกิดกับคนที่ตั้งนะ ครับโดยที่ เราก็เจตนาดีนะ ก็อยากนับถือ แต่ว่ามันเกิดโทษ ทำให้เกิด ความทุกข์ในครอบครัว สามีภรรยานอนกันอยู่ดีๆเนี่ยกอดกันทุกคืนเนี่ย ตั้งศาลนี้เข้าไป เหม็นขี้หน้ากันเฉยเลย อืมอันนี้ก็แปลก พอศาลออกก็กลับมาดีกันเหมือนเดิม มันก็งงอยู่นะว่าทำไมมันถึงเหตุการณ์แล้วก็ค้าขายก็ไม่ดีเลย เอานั่นมาตั้งอันนี้ไม่ตั้งก็ไม่เจริญสักที นั่นแหละ ติดขัดไปหมด ท่านลองหัน ไปดูที่บ้านของท่านเองนะ อะไรที่มันไหว้แล้วมันไม่มีอะไรดีเลยเนี่ย ประกาศยกเลิกให้หมด เก็บสตุ้งสตังไว้ ทำอย่างอื่น อันนี้ก็ เป็นเรื่องเล่า ให้ท่านฟังนะ ครับ เพราะว่าการเป็นหมอ ในสายของผมเนี่ย มันก็เจอมาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ ก็ไม่อยากให้ ครอบครัวใครก็แล้วแต่ที่ต้อง เสียทรัพย์สินในการที่จะต้องไปตั้ง แล้วก็ครอบครัวมีปัญหา นะครับ แล้ว ทำให้เดือดร้อนกันไปหมด สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับผู้ที่จะ ต้องการสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้อำนวยอวยพรนะครับ ศักดิ์สิทธิ์อันที่หนึ่งเลยนะ ให้ท่านเนี่ย ถ้าพ่อแม่ท่านยังอยู่เนี่ย ให้ ขอพรท่าน รักท่านเลี้ยงดูท่าน ให้ท่านสุขใจ อันดับที่หนึ่ง อันดับที่สอง ถ้าว่าบรรพบุรุษไม่มีแล้วเนี่ย ให้ทำการนับถือเซ่นไหว้ บรรพบุรุษตัวเอง ถ้าไม่ว่าจะเชื้อชาติไหนแหละ เป็น คน ล้านนา คน ใต้มาลายู คนไทยดั้งเดิม คน ลาว เป็นคนมอญ คน ลาวโซ่ง เป็นอะไรแล้วแต่แหละ ชนเผ่าอะไรก็แล้วแต่ นั่นคือบรรพบุรุษ เขาจะคอยคุ้มครองปกปักรักษา ให้เราอยู่รอดปลอดภัย นะ อันที่สองก็คือ ครูหมอ คือครูบาอาจารย์ในสายอาชีพของเราเนี่ย เช่นตาทวดเป็นหมอยาก็ นับถือหมอยา ทวดเป็น ครูมโนราก็นับถือมโนรา แต่ตระกูลใครตระกูลมันนะ ไม่ใช่ไปเอาโนราตระกูลอื่นมานับถือ อ่า ครูหนังตะลุง บางคนครูเป็นหมอเหล็กมวย เขามีบารมีอย่างหนึ่งนะท่านที่เขาช่วยท่านได้เนี่ย คนเหล่านี้เขามีมนต์ ที่เขาภาวนาจนเขาได้ฌานสมาบัติ นั่นแหละ เขาได้ฌาน แล้วก็เขามีสัจจะ เขายึดอย่างใดอย่างหนึ่ง เขาปฏิบัติตลอดชีวิตเลย ที่ท่านเคยได้เห็นคนโบราณว่า เขาไม่กิน ผักบางชนิด ทั้งชีวิตเขาไม่กินเลย นั่นแหละเขาถือสัจจะ บารมีเขามี บารมีแปลว่าเต็ม กระทำด้วยความเต็มใจ เต็มกำลัง นั่นแหละ สิ่งที่เขาช่วยท่านได้ ครับ บรรพบุรุษครูหมอ หันไปไหว้ไปนับถือให้เขาอวยพร เขาไม่มีร่างกายมาช่วยท่านทำงานหรอก แต่เขาคุ้มครองรักษาท่านไม่ให้เกิดเพศภัยที่เหลือท่านก็ทำงาน ถ้าเขาอวยพรให้ท่านคล่องเนื้อคล่องตัว ท่านก็ทำงาน มันก็จะคล่องนะครับ ต่อมาก็คือพื้นที่ครับ พระภูมิเจ้าที่ที่บ้านที่สวนที่ทำงาน ธุรกิจร้านค้า ก็นับถือไหว้หน่อยครับ เพื่อไม่ให้ติดขัดอุปสรรค เท่านี้แหละครับ ที่เหลือให้สร้างประโยชน์ให้กับสาธารณประโยชน์ในรูปแบบอื่นๆนะ ง่ายสุดก็ใส่บาตร ถามว่าใส่บาตรทำไมมันดีอ่ะ ก็เพราะว่าท่านตั้งใจจะให้เขา เขาก็ตั้งใจจะมาหา แล้วของที่ท่านให้ก็คือของกินได้ ของดี มันจะลงตัวกันพอดีเลย อานิสงส์มันมี ต่อมาก็การทำโรงทาน โรงทานก็เป็นโรงทานประเภทที่อย่างงานกฐินงานผ้าป่าวันเด็กอะไรอย่างเงี้ยนะ เพราะว่าเขาอยากได้อยู่แล้ว เพราะว่าถ้าเขาไม่อยากได้เขาไม่มาในงานนั้นหรอก แล้วท่านก็อยากให้ มันก็จะลงตัว ของที่ท่านให้เนี่ยเป็นของดี กินได้ไม่บูดไม่เน่า หรือให้เอาไปใช้ได้ มันจะลงตัวพอดีเลยครับ อันนี้ก็จะทำให้เนี่ยอานิสงส์ของท่านเนี่ยทำมาหากินได้คล่อง ส่วนการสร้างสาธารณูปประโยชน์ด้านอื่นๆ ขึ้นอยู่ในดุลพินิจของท่านเองนะครับ แต่ที่ผมแนะนำอยู่เป็นประจำก็จะเป็นเรื่องของการใส่บาตรกับการทำโรงทานนะครับ ส่วนที่จะไปทำกับพระเกจิที่เป็นแข็งเป็นหินไปสร้างวัดสร้างวา อันนี้ก็ถือว่าดีนะครับ ต่อมาก็โรงเรียน โรงพยาบาล อะไรพวกนี้ได้หมดนะครับ คือใจเราอยากจะให้ให้เราเราไม่เป็นทุกข์ กลุ่มเหล่านี้ก็จะทำให้เกื้อกูลท่านเนี่ย คล่องขึ้นเรื่อยๆนะฮะ ส่วนการสวดมนต์ ที่ใครที่ชอบสวดมนต์เยอะๆ อันนั้นที่ท่านสวดนะคือ จิตของท่านได้ฌาน จิตท่านได้สงบ ทำอะไรเลยคล่อง ทำอะไรได้เลยจิบจับอะไรก็ง่าย ไม่ต้องสวดเยอะ บทเดียวพอ เอาให้เยอะๆ เช่น สวดคาถาเงินล้านก็สวดแต่บทเดียวนั่นเอง เอาจนเป็นสมาธิสวดจนขึ้นใจ ครับ อิติปิโสก็สวดแบบนั้นนะ ซ้ำไปซ้ำมาอยู่แบบนั้นนะ จนจิตมีสมาธิไม่วอกแวกไปไหน อันนั้นนะท่านได้ฌาน ทำอะไรท่านก็จะคล่องไปหมดเลย เพราะจิตท่านสงบจิตท่านสบาย อ่า ก็แล้วแต่ใครจะถนัด นะครับ ก็มันเป็นหนทางของการทำมาหากินนะ แล้วแต่ใครจะนำไปทำ นะ แต่ที่ผมนำเรื่อง ตีจู้มาพูดให้ท่านฟังเนี่ย เพราะว่า ถ้าท่านจะตั้งท่านก็ดูให้ละเอียด นะครับ ว่า มันเหมาะสมแค่ไหน นะครับ หรือ เรามีเชื้อสายยังไง นะครับ แต่ถ้าเรามีบรรพบุรุษที่เป็นคนจีน ก็ไหว้ได้นะครับ ก็ไม่ได้มีข้อห้ามอะไรมากมาย แต่อย่าสร้างอะไรเงื่อนไขเยอะแยะ ไหว้เสร็จก็คือจบ เพื่อขอลาภขอพร ท่านคิดง่ายๆ บรรพบุรุษที่ดี ไม่มีใครอยากทำโทษลูกหลานหรอกครับ ลูกหลานยกกับข้าวให้กิน ท่านเป็นพ่อเป็นแม่เนี่ย ลูกยกกับข้าวให้กิน แต่ต้องยกให้ถูกต้องนะ ก็คือเรียกพ่อเรียกแม่จริง ไม่ใช่ไหว้ตรุษจีนแล้วไม่เคยเอ่ยชื่อเขาเลย แล้วไม่เคยบอกในตระกูลเลยว่าเออมากิน พอไหว้ที่ผมเห็นเขาไหว้นะ ผมก็ไม่ได้ รู้มากมายหรอกว่าเขาไหว้ อย่างทำไมต้องไหว้สัมภเวสีอันนี้ผมก็ไม่เข้าใจ นะครับ หรือว่าไหว้เจ้าก่อนเนี่ย ก่อนไหว้บรรพบุรุษผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมต้องไหว้เจ้าก่อน เพราะจริงๆเจ้าไม่ได้เลี้ยงเราเลยนะ บรรพบุรุษเราเกิดในตระกูลเขาพ่อแม่เลี้ยงพ่อแม่เรามาพ่อแม่เลี้ยงเรา จนมีร่างกายที่แข็งแรง นะสร้างเนื้อสร้างตัวได้เนี่ยถึงไปซื้อของมาไหว้เจ้าได้เนี่ยเจ้าน่าจะตามทีหลัง อันดับแรกเนี่ยมันน่าจะไหว้บรรพบุรุษตัวเองก่อน ครับต่อมาเนี่ย ไหว้เจ้าเนี่ย คือลำดับที่สอง เจ้าที่ผมว่าสามกลุ่มนั้นเนี่ย คือ กลุ่มที่เป็นเทพ เจ้าแม่กวนอิมเจ้าพ่อกวนอู คือเราไหว้ในคุณงามความดีที่ท่านไหม อันนี้เป็นแบบอย่างที่ เราจะปฏิบัติตาม อันนี้ดี สองคือเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินที่เราอยู่อาศัยที่ท่านกอบกู้ แผ่นดิน พัฒนาสร้าง ทำให้เราอยู่เย็นเป็นสุข สำนึกในแผ่นดินตัวเองอันนี้ดี แล้วก็เจ้าที่เป็นครูหมอ เจ้าของวิชาตำรับตำราที่เรา บรรพบุรุษเรานำมาใช้จนถึงตกทอดมาเราเช่น การทำขนมเปี๊ยะอย่างเงี้ย การทำลูกชิ้น มันก็เป็นวิชาครูตำรับตำราอาหาร มันก็ตกทอดมาก็นับถือก็ไม่ได้ผิดเนี่ยเพราะว่า ก็ถือว่าเป็นเจ้าเหมือนกัน เจ้าความองค์ความรู้ นะครับ ต่อมาก็ควรจะเป็นไหว้ญาติ ญาติในตระกูลนะ ก็คือนามสกุลต่างๆเพราะว่าเมืองจีนเนี่ย เท่าที่รู้มาก็คือ คนแซ่ลิ้มนี่คือหมู่บ้านลิ้มเลยนะ ซึ่งมันไม่ได้เป็นญาติเรา จริงๆหรอกมันเป็นคนอยู่ในหมู่บ้านเดียวกันเขาก็เลยไม่ให้กินในบ้านในเรือนก็คืออยู่ข้างนอกเหมือนเลี้ยงญาติ ครับตั้งหน้าบ้าน ก็เลยให้ท่าน ทำความเข้าใจ โดยเหตุผลแบบนี้ถ้าท่านเห็นด้วยท่านก็ปฏิบัติท่านไม่เห็นด้วยท่านก็ ปฏิบัติตามแนวของท่านนั้นนี่ มันก็มีหลายวิธีแหละ แต่ไหว้สัมภเวสีผมไม่เห็นมีความจำเป็นใดๆนะ มันจะมีประโยชน์ยังไงอ่ะเมื่อ คนที่ยัง เสื้อผ้ายังไม่มีใส่ แล้วท่านไปไหว้แล้วมันจะได้อะไรอ่ะแต่ถ้าอุทิศกุศลนี่ผมไม่ว่านะ เพราะมันคือเราทำความดีแล้วก็แผ่ให้ แต่อันนี้เราไปไหว้เพื่อขอพรให้มัน เราได้เนี่ยมัน เมื่อท่านจะไปขอตังเนี่ย ท่านก็ต้องขอกับคนมีตังไง แต่ท่านไปขอกับคนไม่มีตังแล้วท่านจะได้เหรอ เหมือนกันเมื่อท่านจะขอพรก็ต้องไปหาคนที่มีบารมี คนที่ให้พรท่านได้ การเซ่นไหว้คือการขอพร ตั้งให้กินแล้วแบบ ได้บุญอันนี้ ไม่รู้ความคิดนี้มาจากไหนนะอันนี้ ผมไม่ได้มีความเชื่อเรื่องเหล่านี้ ครับแต่สิ่งที่ผมเชื่อก็คือบรรพบุรุษเชื่อใน การไหว้เจ้าสามอย่างที่ผมอธิบาย ผมเชื่อในการไหว้ญาติก็คือถือว่าเป็นญาติมิตรตระกูลเดียวกันเกี่ยวดอง ก็ควรจะมีความเคารพเอื้อเฟื้อต่อกัน ผมเชื่อลักษณะอย่างนั้น นะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นนะท่านก็ลองฟังดู ครับแล้วก็ ใครมีแนวคิดยังไงก็เอาไปปรับเอานะครับไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง มีความเชื่อเหมือนกันทั้งหมดนะครับ บางครั้งแกงส้มก็จะไม่อร่อยเท่ากับ แกงเปิดหรอกบางทีแกงเปิดก็ไปอยู่ที่แกงไปอยู่ภาคใต้ก็ไม่อร่อยนะ นะครับมันต้องไปอยู่ภาคอีสานมันถึงจะอร่อย ครับ จอผักกาดเนี่ยของภาคเหนือเนี่ยมันมาอยู่ที่ แถวภาคใต้มันก็ไม่อร่อยแกงส้มไปอยู่ที่ภาคเหนือมันก็ไม่อร่อยนะ มันอยู่ขึ้นอยู่กับ ภูมิภาคขึ้นอยู่กับบุคคลเชื้อชาตินะครับก็ เอาไปพัฒนาปรับปรุงอ ลองปรับเปลี่ยนกัน ตามความเหมาะสม ครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังนะครับสวัสดีครับ